สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคกันต่อนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็ถึงงานจะถึงงานสัมมนาหยวนต้าเมกะเวลละนะครับถ้าใครเคลียร์คิวได้นะพรุ่งนี้ว่างนะครับตรงนี้ยังมีที่ว่างให้ลงทะเบียนได้อยู่เล็กน้อยนะครับก็สามารถรีบลงทะเบียนได้ได้ก่อนในช่วงในช่วงเช้านี้เลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับข้อมูลก็จัดเต็มแน่นอนนะครับในทุก part นะครับส่วนของ part เทคนิคเนี่ยนะครับเราก็จะเอาเครื่องมือมาให้ดูนะครับเรื่องของการทำตัว breadth เป็นโมเดลว่าเราควรจะโฟกัสเรื่องของการลงทุนในประเทศไหนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวคงคงมีการเอามาแบบเอามาใช้ในในการวิเคราะห์ในช่วงเช้าด้วยแหละนะครับแต่คงแบบเราไม่ได้ทำโมเดลสั้นนะเราเป็นแบบโมเดลแบบกลางยาวนะครับก็อาจจะแบบค่อยๆหยิบมาโชว์กันแบบอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนเรื่องหลักการของเครื่องมือเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในงานสัมมนาพรุ่งนี้นะครับ สำหรับภาพ Set Index นะครับก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับก็ลงมาที่ low เดิมอีกแล้วนะครับแต่การลงมาที่ low เดิมเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็เป็นการลงที่ ไม่ได้กระจายตัวนะครับมันก็ลงแบบหุ้นที่ทำ new low มันก็มันก็ลดลงนะครับมันก็ลดลงประมาณเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าหุ้นที่แบบหลุดแนวรับลงแรงๆเนี่ยยังมียังมีอยู่ไหมมันก็ยังมีแหละนะครับแต่ถามว่ามันน้อยลงเยอะแล้วไหมเนี่ยมันก็น้อยลงเยอะละนะครับคือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมัน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ความรู้สึกมันจะประมาณว่า มีโอกาสที่หุ้นของเราเนี่ยนะครับจะโดนขายแบบแรงๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าช่วงหลังจะเห็นว่าหลายๆตัวเนี่ยก็เริ่มไม่ได้ลงแบบรุนแรงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับนี่ก็เป็นเรื่องปกติของตลาดส่วนตัวของ New High ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นการปรับสมดุลที่ดูดีขึ้นมาแหละนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับคืออย่าลืมว่าเครื่องมือทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่ตัวกรองเบื้องต้น ยังไงเนี่ยราคาก็คืออ่าเขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษคือ price is king นะครับก็คือราคาเนี่ยคือตัว confirm ทุกอย่างนะครับคือถ้าเกิดเรามีข้อมูลบวกทุกอย่างเนี่ยแต่ราคามันไม่ขึ้นเนี่ยเทคนิคเราก็ไม่เอานะครับคือสุดท้ายเนี่ยเราต้องรอให้มันมีการ confirm สัญญาณเชิงบวกขึ้นมานะครับซึ่งสัญญาณเชิงบวกเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูก confirm หรอกนะครับเพราะว่า แนวต้านเนี่ยแถวเส้น downtrend แถวเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยหนึ่งสามสี่หก หนึ่งสามสี่แปดมันก็ยังเบรกไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปดูด้านบนนะครับดูด้านล่างก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้มันลงมาที่ด้านล่างประเด็นคือตอนนี้มันมีการฟอร์มรูปแบบของสามเหลี่ยมเกิดขึ้นนะครับคือวันนี้ set tone ของวันนี้ผมว่ามันอยู่ที่ pattern สามเหลี่ยมนี่แหละนะครับถ้าเกิดด้านล่างยืนได้ไม่หลุดเนี่ยนะครับวันนี้ก็อาจจะเป็น sideway นะครับแล้วค่อยไปลุ้นอีกทีในสัปดาห์หน้าว่าจะขึ้นไปที่กรอบบนได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยมันเป็นการเลือกลงมาด้านล่างนะครับแต่ถามว่าหลุดเลือกลงมาด้านล่างเนี่ยลงแรงไหมผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่าตัวของ new ไอ้หุ้นที่ทำ new low หลายๆตัวมันก็เริ่มที่จะลดลงนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้อง เลือกเป็น selective ไปก่อนละกันนะครับ สำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับมันเราก็แนะนำให้ปิดไปก่อนแหละนะครับเพราะเราเปิด long แล้วมันก็ rebound ไม่ถึงเป้าหมาย แล้วลงมาใหม่นะครับก็อย่างที่เราคุยไปเมื่อวานในช่วงบ่ายผมเล่าให้ฟังไปว่า คือถ้าเกิดเราเปิด long เนี่ยแล้วมันกำไรระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันกลับมาที่ต้นทุนเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทางเทคนิคเราไม่ค่อยชอบเนี่ยคือว่าถ้าเกิดเรากำไรแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายเรามาขาดทุนเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่อ่าที่แบบแย่นะครับเวลามันลงมาเท่าทุนเนี่ยปกติเราเลยต้องออกก่อนนะครับเพราะว่านี่ก็วันศุกร์แล้วด้วยนะครับเดี๋ยว wait and see ไปก่อนแล้วค่อยไปว่ากันสัปดาห์หน้านะครับ pattern ก็เป็น pattern เชิงสามเหลี่ยมเหมือนกับ SET Index แหละนะครับถ้าหลุดลงก็อาจจะเปิด downside ลงมานะครับแต่เราคิดว่าถ้าเปิด downside ลงมาก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเบรกขึ้นเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณบวกเหมือนกันในตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future มาต่อกันที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ยเมื่อวานนี้ขึ้นไปทำ new high ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูในตัวของ detail เนี่ย new high ในรอบนี้เนี่ยมันก็เป็น new high ที่เสี่ยงกับ bearish divergence นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับมันก็จะมี new high ที่เป็น bearish divergence เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ยืนไม่ไหวนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับดังนั้นตรงนี้เราไม่ได้ bull ในการให้มาไล่ซื้อตามนะครับเราคุยกันในกราฟราย หกสิบ นาทีเป็นหลักในช่วงหลังก็คือเราซื้อตามเส้น สองร้อยเนี่ยแต่เวลาขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเราจะแนะนำในเชิงของการขายนะครับถามว่า short สวนเลยไหมนะครับผมว่า short สวนก็ยังไม่ควรเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดจะ short สวนเนี่ยเราต้องเล่นแบบไหนนะครับจุด short สวนเนี่ยผมมองเป็นประมาณนี้นะครับก็คือ mark ไว้ว่าตรงไหนที่มันเป็น high ที่มันเบรกนะครับก็คือจุดเบรกคือ สองเจ็ดแปดห้า ถ้ามันต่ำกว่า สองเจ็ดแปดห้า แปลว่าที่เบรกเนี่ยเป็นการ confirm false break แล้วค่อยไปเล่นฝั่ง short นะครับก็คือคล้ายๆกับรอบนี้แหละนะครับจะเห็นว่าเวลามันเบรกขึ้นไปเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับก็ปล่อยไปก่อนนะครับจนกว่ามันจะ วกกลับมานะครับวกกลับมาก็คือวกกลับมาได้เนี่ยมันก็จะเป็น false break ละเราค่อยมาเล่นฝั่ง short ลงมานะครับนี่ก็จะเป็นแผนสำหรับการเทรดทองคำนะครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับนี่ก็เหมือนเดิมนะครับก็มอง rebound ขึ้นแหละนะครับเพราะก็ถอยลงมาลึกละนะครับเมื่อวาน candlestick ก็ถือว่าเป็นหางด้านล่างอีกวันหนึ่งละนะครับก็คงคาดหวังการเกิด technical rebound นะครับส่วนสผเราคงไม่แนะนำตามแล้วนะครับเพราะเราแนะนำไปตรงตอนนี้มันอยู่ที่โซนด้านล่างละตอนนี้ปรับตัวขึ้นเนี่ยจะถึง gap แล้วนะครับเราคิดว่าไปรอขายตาม gap มากกว่าสำหรับตัวปตทสผนะครับ ส่วนเรื่องของค่าเงินวันนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็อาจจะดูค่าเงินบาทแล้วกันนะครับเพราะค่าเงินบาทเนี่ยจ่อๆตัวของแนวรับอยู่นะครับคือถ้าเกิดค่าเงินบาทเนี่ยบางทีมันก็เป็นตัวบอกใบ้เราก่อนได้เหมือนกันนะครับคือลองย้อนไปรอบเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเงินบาทเนี่ยหลุดแนวรับมาก่อนสักสักพักนึงเลยแล้วเซ็ตค่อยเบรกแนวต้านนะครับดังนั้นถ้าเกิดเงินบาทเนี่ยเริ่มมีการหลุดแนวรับลงมาเนี่ยนะครับเราก็จะไปรอ set break แนวต้านได้ได้ดีมากขึ้นนะครับก็จะไว้ใช้เป็นตัวของ leading แล้วกันเพราะช่วงหลังเนี่ยเงินบาทก็ชอบมีการ leading ตัวของเซตได้ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะขอข้ามมาที่หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราเราจะเป็นการแนะนำในเชิงที่แบบ aggressive นิดนึงนะครับเพราะว่าเราเราไปเลือกหุ้นที่แบบทำอ่ะหลุด low ลงมาแต่เราคิดว่าน่าจะเริ่มน่าจะเริ่มแบบพอยืนได้พอเริ่มมี technical rebound ได้บ้างนะครับก็คือตัวของ BH นะครับสำหรับตัว BH เนี่ยหลุด low ตรงนี้ลงมานะครับแต่เมื่อวานเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าโอเค candlestick มันเริ่มกลับตัวละ อาร์ เอส ไอ เริ่มออกจากเขต oversold ละก็เลยคาดหวังการเกิด technical rebound นะครับแนวรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับเล่นหุ้นที่ new low นะครับอย่าลืมว่าต้องมี stop loss เสมอนะครับก็ที่ low เดิมเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ก็เป็นจุด stop loss นะครับเป้าหมายคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหุ้นที่แบบลงมาแบบโซนแบบหลุด low อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เริ่มมี candle กลับตัวเริ่มมี divergence เนี่ยมันก็เป็นลักษณะการเก็งกำไรแบบ technical rebound สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับตัวถัดมาก็จะเป็นตัว OSP นะครับสำหรับ OSP เนี่ยเมื่อวานผมก็เฝ้าดูอยู่นะครับคือผมจะรอดูสัญญาณการกลับตัวนะครับถามว่ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวแบบชัดไหมก็ไม่ชัดมากถ้าเกิดเทียบกับรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วคือวันนี้นะครับก็คือช่วงวันที่ ห้า มีนานะครับคือตอนนั้นเนี่ยหลุด low ลงมาแล้ว candle เนี่ยปิดเป็นหางเลยนะครับคือเปิดกับราคาปิดเนี่ยเท่ากันแล้วก็มีหางด้านล่างก็เกิด technical rebound แต่มารอบล่าสุดตรงนี้นะครับ หางมีไหมมันมีหางแหละแต่ว่าราคาปิดเนี่ยมันก็อาจจะยังแบบไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็สามารถพอเก็งกำไรได้สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับแนวรับคือ สิบเจ็ด นะครับ stop loss ได้ต่ำกว่า สิบหกจุดหก เป้าหมายคือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ สิบแปดจุดสาม นะครับ สองตัวนั้นเนี่ยเป็นแนวแบบค่อนข้างจะ aggressive นะครับส่วนคน conservative เนี่ยผมว่าเล่น EGCO ดีกว่านะครับเพราะว่า EGCO เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้แล้วนะครับคือรอบที่แล้วเนี่ยก็ pattern ประมาณนี้นะครับหลุดเส้นสองร้อยกลับมายืนได้ก็เป็นจังหวะซื้อนะครับเนี่ยก็หลุดเส้นสองร้อยนะครับกลับมายืนได้จริงก็เป็นจังหวะซื้อตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะนะครับแต่ก็ขึ้นยังไม่ได้ไกลแล้วถอยกลับมาเนี่ยผมว่าเลยทำให้คนที่ยังไม่ได้ซื้อตอนที่มันเริ่มเบรกขึ้นมาเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่แถวนี้นะครับแนวรับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่าเส้นสองร้อยที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับเป้าหมายคือหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าสำหรับตัวของ EGCO นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ CPAXT นะครับสำหรับ CPAXT เนี่ยตัวนี้เราจะมองภาพเนี่ยเป็นเชิงลักษณะของ Sideway up เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมันมีการยก high นะครับแล้วก็มีการยก low นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่มันเริ่มยก low เนี่ยเราก็แนะนำซื้อแต่เวลามันขึ้นมาทำ higher high เนี่ยก็ต้องแนะนำขายนะครับแล้วเวลามันย่อมาใหม่เนี่ยเราก็จะคาดหวังว่าเดี๋ยวมันน่าจะยก low นะครับดังนั้นแถวประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือแถว ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสำหรับ CPAXT ส่วนเป้าหมายรอบนี้เนี่ยมันก็ต้องเกินเกิน high ไปนิดนึงนะครับเพราะว่ายก low ยก high เนี่ยมันก็ต้องคาดหวัง higher high นะครับเราก็มองแนวต้านที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า แล้วก็ สามสิบจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า สำหรับ CPAXT นะครับ ตัวถัดมาเป็นแนว aggressive อีกแล้วนะครับก็จะเป็นตัวของ Kerry นะครับเพราะว่า Kerry นี่ก็เป็นหุ้นที่แบบ เราก็ไม่ได้หยิบมาแนะนำนานนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเป็นขาลงแหละนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า มันก็มี pattern กลับตัวให้สามารถพอเก็งกำไรได้นะครับ ก็ pattern การกลับตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแหละนะครับมันจะคล้ายๆลักษณะของ descending triangle นะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยเริ่มมีการเบรกขึ้นมานะครับนอกจากจะเป็นการเบรกสามเหลี่ยมเนี่ยมันยังมีเรื่องของ อาร์ เอส ไอ นะครับที่เริ่มออกจากเขตของ oversold ขึ้นมาได้นะครับก็เลยทำให้เรามองว่าอาจจะเกิด technical rebound ไปที่เส้น ยี่สิบ วันนะครับคือถึงแม้ว่าหุ้นเนี่ยจะเป็นขาลงเนี่ยแต่มันก็จะมีจังหวะแบบ rebound ไปเส้น ยี่สิบ วันเป็นระยะระยะนะครับอันนี้ก็เป็น key concept ที่เราคุยกันบ่อยว่าเราเราอยู่ในช่วงหุ้นขาลงเนี่ยไงผมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่ต้องแบบหาจังหวะเก็งกำไรหุ้นขาลงมาให้เล่นบ้างนะครับก็แนวรับมันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับส่วน stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสามหก นะครับเป้าหมายก็แถวประมาณ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าสอง ที่เป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ สำหรับตัวของ Kerry นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย SMPC นะครับสำหรับ SMPC เนี่ยจะเป็น pattern สามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับแต่นี้จะเป็นสามเหลี่ยม ลักษณะของ ascending นะครับเมื่อกี้ Kerry เนี่ยเป็น descending นะครับอันนี้เป็น ascending triangle นะครับตอนนี้จ่อเบรกอยู่นะครับแถวมัน เก้าจุดสี่ห้า ถ้าเบรกได้ก็เปิด upside เชิงบวกไปที่ เก้าจุดเจ็ด แล้วก็ เก้าจุดเก้าห้า นะครับแนวรับก็ เก้าจุดสี่ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เก้าจุดสองห้า สำหรับ SMPC นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มาไล่ในตัวของคำถามกันนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับ ก็เป็น เอ ดับเบิลยู ซี นะครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ก็เกิด Technical Rebound แล้วแต่เราคิดว่ามันก็ชนแนวต้านไปแล้วนะครับคือมัน rebound จาก Divergence เล็กๆซึ่งมันก็ชน ยี่สิบ ไปละซึ่งเรา Key Concept ของเราคือช่วงนี้ขาย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ไปก่อนจนกว่าเซตเนี่ยมันจะ break เส้น down trend อะไรเงี้ยถึงจะ let profit run ได้นะครับดังนั้น เอ ดับเบิลยู ซี ตรงนี้คือโซนของแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ เจ มาร์ท นะครับเป็นตัวของ เจ มาร์ท สำหรับ เจ มาร์ท เนี่ยก็คล้ายๆกับ เอ ดับเบิลยู ซี เลยนะครับก็คือมี Divergence ที่ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็ขึ้นมาชน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ละแปลว่ามันถึงแนวต้านแล้วนะครับดังนั้นแถวนี้ก็ไม่สามารถเก็งกำไรได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ เอ็กซ์ พี จี นะครับ เอ็กซ์ พี จี ก็ปรับตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างแรงในช่วงก่อนหน้านะครับก็พยายามจะเบรกเส้นสองร้อยวันนะครับคือโดยรวมเนี่ยนะครับผมก็มองว่ายังยังมีโอกาสจะลุ้นขึ้นได้อยู่นะครับยกเว้นมันจะต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าห้า ที่เป็นจุดเริ่มต้นของแรงซื้อให้ทะลุเส้นสองร้อยถ้าไม่ต่ำกว่าตรงนี้เนี่ยผมว่ามันย่อสะสมกำลังแล้วก็รอขึ้นสำหรับตัวของ เอ็กซ์ พี จี นะครับ ส่วน G-able นะครับ G-able เนี่ยอันเนี้ยเริ่มเป็นการ break out ละนะครับอันนี้เราจะตีความเส้น ยี่สิบ แตกต่างจากหุ้นที่มีคำถามมาในช่วงก่อนหน้านะครับเพราะ G-able เราเห็นว่าราคาเนี่ย break ได้ละนะครับคือสังเกตก่อนว่ารอบแรกเนี่ยมันจะขึ้นไปชนแล้วมันไม่ผ่าน แล้วมันย่อลงมานะครับแล้วเวลามันย่อลงมาแล้วมันไม่ทำไม่ทำ low ใหม่เนี่ยแล้วสามารถทะลุผ่านขึ้นมาได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะถือเป็นสัญญาณบวกในการทะลุผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับเป้าหมายคือ สองจุดเก้าสี่ แล้วก็ สาม บาท ส่วนแนวรับเนี่ยก็ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเจ็ดแปด แถวนี้นะครับแล้วก็ใช้ประมาณ สองจุดเจ็ด หรือ สองจุดหกแปด เนี่ยเป็นจุดในการ stop loss สำหรับ G-able นะครับ ส่วน บี ซี พี ก็คงจบรอบในการเก็งกำไรช่วงสั้นนะครับ บี ซี พี เนี่ยตอนถอย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยนี่เราเคยแนะนำซื้อนะครับแต่เวลามันขึ้นมาเนี่ย เอส เอ็ม เอ สองร้อย เราก็มองเป็นแนวต้านซึ่งมันก็แตะไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นก็มองเป็นโซนขายมากกว่าที่จะเป็นโซนซื้อนะครับสำหรับตัวของ บี ซี พี อ่าถัดมาเป็นตัวของ Delta นะครับที่ช่วงนี้ที่แบบดัชนีเนี่ยปรับตัวลงนะครับก็หลักๆก็มาจากตัว Delta เนี่ยแหละนะครับสำหรับตัวของ Delta เนี่ยถามว่าแนวรับแบบชัดๆมีไหมคือตอนนี้ผมว่า แนวรับแบบชัดๆเนี่ยมันก็ มันก็คงแถวตรงนี้แหละนะครับอ่าแต่ก็ถามว่าแข็งมากไหมคงไม่ได้แข็งมากนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นแนวรับแต่อย่าลืมว่าตัวของ Delta เนี่ยมันเป็น sideway แล้วมันปรับตัวลงมาเนี่ยแล้วแนวรับมันไม่แข็งมากเนี่ยถามว่าโอกาสจะลุ้น rebound เนี่ยเยอะไหมผมคิดว่าไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับตัวของ Delta นะครับ ถัดมามาต่อที่ตัวของ เอส ซี จี พี นะครับ เอส ซี จี พี ช่วงนี้ก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวแล้วล่ะนะครับคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นการเปิด gap แต่ gap ตรงนี้ผมไม่ได้กังวลเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น gap น่าจะเป็น gap ธรรมดาอยู่แล้วนะครับหรือเต็มที่เป็น exhaustion เนี่ยนะครับมันก็น่าจะวกกลับมาปิด gap ได้ซึ่งล่าสุดก็ปิด gap ไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังทดสอบเส้น ยี่สิบ ถ้าเกิดผ่านเส้น ยี่สิบ ได้เนี่ยก็จะเป็นอ่าเป็นสัญญาณบวกแต่ว่าถามว่า upside เยอะไหมก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ เอส ซี จี พี ก็ สิบแปด สิบแปดจุดสี่ นะครับประมาณประมาณนี้สำหรับ เอส ซี จี พี นะครับ เอ่อถัดมานะครับมาที่ ตัวของ Qualcomm นะครับสำหรับ Qualcomm ก็ยังแย่อยู่เหมือนกันนะครับคือ Qualcomm เนี่ยเราคุยกับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับว่าตั้งแต่จุดที่มันหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยเราเริ่มคุยแล้วว่ามันมีโอกาสจะจะพักตัวนะครับแต่ Qualcomm เนี่ยผมว่าลุ้น rebound ได้ดีกว่าตัวของ Delta นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็เริ่มเป็นใกล้ๆโซนของแนวรับแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดดูตรงเนี้ยมันก็เหมือนว่าจะ มันมีโอกาสจะเกิด divergence ได้เหมือนกันลองไปวัดกันชัดๆแล้วกันนะครับผม วันนี้เรามีเวลาคำถามไม่เยอะผมก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้วัดเป๊ะๆให้คือคือลงมาใกล้ๆแนวรับเนี่ยมันมีโอกาสจะเกิด divergence อาจจะมีแบบ technical rebound กลับมาที่ แปดจุด สี่ หรือว่า แปดจุดเก้า อะไรอย่างนี้ได้สำหรับตัวของ Calcom นะครับส่วนแนวรับก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า แหละนะครับแต่ถ้าเกิดเล่น rebound เนี่ย stop loss ก็ต้องวางไว้ประมาณสัก เจ็ด บาทสำหรับตัวของ Calcom นะครับ ส่วน พี อาร์ ไนน์ นะครับตัวนี้ก็เป็นหุ้นขาขึ้นที่หลุดเส้น ยี่สิบ เหมือนกันก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับตัวลงนะครับผมก็คิดว่ายังไม่น่าซื้อนะครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ oversold เลยนะครับแล้วก็เส้น สองร้อย วันก็ยังลงมาไม่ถึงนะครับ Candle ก็ไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับดังนั้นที่ไล่มา สาม อย่างเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นจุดในการเข้าไปซื้อนะครับส่วนตัวของลาดกรุ๊ปเนี่ยมันเป็นมันดูเป็น laggard ของตัวของ EGCO นะครับผมคิดว่า EGCO เนี่ยน่าเล่นมากกว่า EGCO กลับมายืนเส้น สองร้อย วันได้ละตัวลาดคือต้องกลับมายืนเส้น สองร้อย วันให้ได้ก่อนถึงจะเริ่มเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ ส่วนตัวของ Medis นะครับ Medis เนี่ยเราคุยภาพที่มันเป็นลักษณะของ Sideway นะครับแนวรับ เก้า บาท แนวต้าน สิบ บาทครับอันนี้มันเลขมันกลมๆมากผมไปจำได้เป๊ะเลยนะครับก็ เก้า บาท สิบ บาทก็รอจังหวะแตะแนวรับก่อนนะครับแล้วแตะแนวรับแล้วเริ่มแบบยืนได้นะครับเริ่มมี candle กลับตัวเริ่มมีหางอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นจังหวะรับตัวของ Medis นะครับ ส่วนถัดมาเป็นตัวของ T-Man นะครับ T-Man เรายังชอบอยู่นะครับคือเราแนะนำด้วย pattern สามเหลี่ยมไปตอนช่วงกลางสัปดาห์ว่าโอเคเบรกแล้วให้เล่นเก็งกำไรขึ้นไปแต่ก็ขึ้นไปแล้วมันโดนขายนะครับแล้วก็ย่อลงมาแต่การย่อลงมาถามว่าทำให้ pattern สามเหลี่ยมเนี่ยเสียไหมไม่ได้ทำให้ pattern สามเหลี่ยมเสียนะครับดังนั้นพวกนี้มันยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่ออยู่ไหนๆเราคุยเรื่อง pattern สามเหลี่ยมแล้วนะครับเราก็แทรกความรู้นิดนึงแล้วกันอย่างอย่างตัว OSP เนี่ยตัวนี้เราก็เคยแนะนำด้วย pattern สามเหลี่ยมแต่ว่าเราเวลามันหลุดตัวของ stop loss เนี่ยเราก็ต้องให้ถอยมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเกิดเบรกไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วโดนขายเนี่ยแล้วสุดท้ายมันหลุดด้านล่างแทนเนี่ยแปลว่ามันผิดละอย่างเงี้ยต้องต้องถอยมาก่อนแต่ถ้าเกิดตัวของ T-Man อย่างเงี้ยนะครับเบรกไปโอเคยืนไม่ได้เรื่องปกติแล้วเพราะเซ็ตมันก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ย่อมาถามว่าย่อจนหลุดอ่า pattern สามเหลี่ยมด้านล่างแทนไหมก็ไม่ได้หลุดดังนั้นพวกนี้มันคือการย่อเพื่อขึ้นนะครับก็เป็นความรู้แทรกให้ในเรื่องของ อ่าการเล่น pattern สามเหลี่ยมว่าย่อมาตรงไหนแล้วแบบเราต้องหนีออกก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังสามารถถือลุ้นต่อไปได้นะครับก็ดูประมาณนี้ไปนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ ไอ อาร์ พี ซี นะ ไอ อาร์ พี ซี กำลังทดสอบเส้น ยี่สิบ วันอยู่นะครับผมว่าให้ดู pattern นี้ไว้เลยนะครับ pattern คือ อ่า pattern สามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับเป็น symmetrical ถ้าเกิด break ผ่าน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เนี่ยก็ follow buy นะครับผิดทางก็ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนี่ย stop ไม่ไกลนะครับถ้าผ่านได้ผมว่าเป้าหมาย หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองห้า สำหรับตัวของ ไอ อาร์ พี ซี นะครับโอเคนะครับเวลาเราจะหมดละเดี๋ยวขอสามตัวแล้วกันนะครับ Master รับได้หรือยังนะครับ Master เนี่ยนี่อันนี้คือลงแบบลงแบบเปิด gap นะครับคือเวลาลงแบบเปิด gap เนี่ยจังหวะจะเล่นเนี่ยมันจะช้ากว่าการลงแบบไม่เปิด gap อ่ะสมมติ OSP อย่างเงี้ยนะครับอ่ามันการลงไม่เปิด gap อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ารีบเราเลย call technical rebound ได้ละแต่ตัวของ Master เนี่ยผมก็ยังไม่ยังไม่ได้ call technical rebound เพราะว่ามันเป็นการลงแบบเปิด gap ผมก็อยากเห็นกรอบที่มันชัดกว่าไปก่อนนะครับหรือถ้าใคร aggressive จริงๆเนี่ยก็ตี pattern สามเหลี่ยมแล้วก็เล่นแบบ break แบบสั้นๆไปสำหรับตัวของ Master นะครับ ส่วน ซี พี ออล นะครับสำหรับ ซี พี ออล ก็อ่าก็เป็นกรอบ sideway แหละนะครับสำหรับตัว ซี พี ออล นะครับก็แนวรับ ห้าสิบสี่ นะครับแนวต้านก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับอ่ะเป็นไบดูแปดสิบแล้วกันนะครับตัว ดี อาร์ พอดีวันนี้เราลืมคุย ดี อาร์ ไปด้วยก็ตอบไบดูเลยแล้วกันก็ไบดูบอกว่าชนเส้นสองร้อยไปละยังไม่น่าซื้อนะครับจนกว่ามันจะพิสูจน์ตัวเองว่าผ่านแล้วก็ยืนได้ก่อนเพราะมันก็เคยผ่านแบบ false เหมือนกันนะครับงั้นไบดูแปดสิบก็คือร้อยมันผ่านไปก่อนนะครับแล้วยืนได้แล้วค่อยเล่นสำหรับมุมมองเทคนิคนะวันนี้ก็น่าจะจบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพบกันในงาน Yuanta Mega Wealth นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
หยวนต้า Mega Wealth สองพันยี่สิบห้า ปรับสมดุลพอร์ตให้ปลอดภัยจากความผันผวนด้วย ดี อาร์ Balancing on the Tightrope สัมมนาครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีจากหยวนต้า สัมมนาที่คุณจะได้เรียนรู้ ลงทุนต่างประเทศง่ายๆด้วย ดี อาร์ Trade War สองจุดศูนย์ จะ balance การลงทุนอย่างไร กลยุทธ์การลงทุนทางเทคนิค The Supply Chain of Data Center Fundamental Analyst The Debate Senior versus Junior พบกับทีมนักวิเคราะห์จากหยวนต้าแบบ Full Team นำโดยคุณพาดลวรรณรัตน์รองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์การลงทุน พร้อมเปิดตัว วาย เอส Invest แพลตฟอร์มใหม่จากหยวนต้า พร้อมให้บริการทุกเส้นทางการลงทุน โปรโมชั่นสุดพิเศษ เพียงเปิดบัญชีผ่านช่องทางออนไลน์ภายในงานและฝากเงินเข้าพอร์ตมูลค่าขั้นต่ำ สองพัน บาทภายใน เจ็ด วัน รับคะแนนสะสมหยวนต้าพอยต์จำนวน หนึ่งร้อย คะแนน เทียบเท่ามูลค่า หนึ่งร้อย บาท แล้วพบกันในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนเข้างานเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มสัมมนาเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น เจ็ด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มกราคม หกแปด หยวนต้า วินโนเอเชีย